เพิ่นกำลังเฮ็ดเล็บจ้ะ
พูดคุยกันได้นะคะวันนี้อยากจะ
เฮ็ดเองเด้นี่บ่ได้ไปร้านเด้
ข้างหลังนะ เสียงขาดได้หายต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
เฮ็ดเองเลย
แต่เราพีจีไปเต้นเพลงนี้ก็จะเป็นแต่อย่างหัวเนาะ
แต่พี่เบียร์ล่าพี่จีขึ้นแทนเลย
โอ้ยมันน่ะลาล่าคือกันเด้อ
<laughs> ใส่สุดนั่นแหม สุดที่พี่แองจี้ใส่มือนั่นแหมสีขาวแหวกๆกันแหม
เรนน่ะเหรอ
แมน จีรอนอ่ะจีรอนจีรอนเลย วันเม่ได้เป็นจีเด้
เปลี่ยนเราด้วยเด้อ
ล็อกเหรอ
ล็อก
น้ำแร่ก็หมด ล็อกก็หมดเหรอ
อาผ่านวัสันอะไรวะ
ไม่ได้ใช้อันสีดำเหรอ
สีดำก็ใช้
สีดำก็ใช้
แต่ส่วนมากจะใช้สีนี้ เพราะสีดำพี่ก็ใช้ไง
อ๋อของแท้ขึ้นแล้ว
ของแท้แล้วกัน
จักคนเนาะหรอก
สามจ้ะ
ไม่แก็บ แต่ว่าไม่แก็บล่ะ
เอาไปแก้มลาบเหรอ บ่รู้ ก็แสดงว่าลองสองคน พี่ทับทิมกับแม่จิน
ไม่แกมลาบเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไม่แก็บล่ะ
อ๋อ ปากใส่เมื่อหรอปะ นั่งรถไปติด
มากับน้องไง น้องที่ไปอันนั้นถ่ายหนัง มันได้มาแม่เขาก่อน เท่าแน่ จีเท่าแน่
อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดี ใช่ครับเน็ตมันไม่ค่อยดีนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ ไม่กุ้งไปไหนวะ <laughs> ไม่โก้
นี่หลี
ไม่โก้เอาเน็ตมาปล่อยหน่อย
คิดถึงฉันในเวลาที่มัน ไม่จริง
ที่ได้น้ำหาแม่กุ้งอีกแล้วเนี่ย <laughs>
ไม่โก้เอาเน็ตมาปล่อยหน่อย
อยากจะนั่งผู้เดียว
ขี่บ่ออกก็แม่กุ้งยังวะ
ไม่โก้ขี่มาออก ไม่โก้ของน้ำอยู่ใส่อะ อ่า
ไม่ได้
ยังไม่เปิดถอดหลังมาจริง
ไม่เราจะไปทำอยู่เดี๋ยวมีธุรกิจส่วนตัวบ้างสิ
โอ้จะเปิดร้านทำเล็บ
ๆ
กะ
แม่
จะเปิดร้าน
สิแม่นลูกค้าคนแรกกะสิแม่นแองจี้กับแม่น้อย
บ้าจ้ะ ฉันอยากเล็บฉันพัง
เอาก็กลับไปเปิดเป็นธุรกิจไงเนาะรับพนักงานตั้งสองสามคนจังสิแม่ไปเฮ็ดคือร้านละไปเฮ็ดตอนนั้นนะ
เออ อ๋อ
เบียงข้างนี้บ่
แล้วละบ่เล็บ
เบียงข้างนี้
เบยตัดแล้วความยาว
เบี่ยงเลยเหรอ มีเบี่ยงด้วยเหรอ
เขาเบียงอันเขาเบียงเบียงผมข้างใดมือน่ะ
ปล่อยตรงนี้ได้ไหม
ได้
น่ารักกว่า
ข้างหน้าต้องปล่อยอยู่แล้ว
พี่แบงค์ร้อยมาแล้ว
สวัสดีครับ
มาหยุมกันแล้วค่ะตอนนี้เกิดการหยุมกันเกิดขึ้น
ชุดใดดีมื้อนี้มื้อนี้เนี่ยไปบอก
แม่นจ้าแม่น
ไปทำนี้เลย
มาฝั่งนี้ดีกว่า
แมนจะบดต่ำกันกับหัวไหล่
เจ็ดไปนี่
ไฟเยอะมากเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไว้ไว้ก่อน
อุ้ยไปตลาดบางเช้านะคนรู้จักเต็มตลาดอยู่พี่ ยามไปนั่นแล้วก็อุ้งอิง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 ไม่แต่อันนั้น
เพิ่นท่าพร้อมเด้ออยู่ทางพี่บ่ได้มาดู
พี่ต่อ
เล่นแต่ในเมือง บ่ได้มาเล่นแบบนี้เนาะ
แม่
ขอนแก่นคือเราเล่นแบบในเมืองเลยอะ
เราคือเอาว่าไปถาไปถาเตาไหมพี่ไปถาอัน คือหยังก่อน
เอาแกนบอก
เตาแก๊ส เจ็ดโมงกับแปดโมง ไปแต่ตีห้าเอาไปแล้ว ไปถ่ายร้านเขาเปิดได้เดี๋ยวนี้
หาอิหยังบอก
โอ
เปิดต้ลับกีบให้นางแน่ นี่ถุงยางอยู่นี่
โอ้ย
อันนี้เจอรีสอร์ทดีไหมพี่แบงค์
วันนี้ดีอยู่เป็น feel แบบว่า บ้าน modern
ไปเจออยู่ไหน
อยู่อันเบ้งเขาไปเอาของอยู่ในภูเวียงเด้ก็เลยไปนอนอยู่พุ่นเลย
อ๋อ นอนอยู่ภูเวียง
เขาไปเอาของให้พี่หอมอุ้ยวันนี้วันเกิดพี่สอนนะเธอ
หรอ
ใช่
ใครชื่อฉัน
เอาพี่ซ่อนอุงอิงแดนเขานี่แหม
คนไหนอ่ะเขาหน้าตาเหมือนกันมากเลย
คนเตี้ยๆ คนเตี้ยๆที่เรียกเธอทุกวันที่อยู่ใต้ล็อกตรงกับ
อ๋อตรงนั้นเหรอ
ใช่ที่อยู่ตรงกับไฮดรอลิกเธอเลยอ่ะ
เอายังไปกวนเราอีกอ่ะ
โอ้ หยุม
ผมไม่ช่วงปวด
โอ้ยไม่มีอ่ะทำไงดี
ก็เป็น feel แบบว่าเหมือนเราโรยกากเพชรอย่างเงี้ย
วันนี้ทำผมนะคะพี่แบงค์เรา
เน็ตไม่มีไม่กุ้งไม่อยู่ แกไปนอนอยู่เต็นท์
ไม่กุ้งเสือ ก็ถึงเลขบ่ก็จังมี
แม่กุ้ง
เนี่ย
หรือว่าจังใดวะ
มื้ออื่นคนคือสิหลายเนาะพี่เนาะพี่มอน
มืออื่นอยู่ประจักษ์บ่เคยไปเลยเด้
บ่แม่นอันนี้ไหม อยู่กองไหม
อยู่กองเหรอ คือจังมือนั่นเลย
เพิ่นเอาลำเพิ่นโชว์ไปทายบอกอื่น
แม่นจ้ะ
เหมือนเสียงพ่ออาชิตะเลยอ่ะ หรือเราหูแว่วเหรอ
อยู่ไส
สีหลง
ข้างนอก คนเรียกอีหลงเมื่อกี้เหมือนเสียงพ่อจิตาเลยอ่ะ เพราะว่าไม่มีใครเรียกเสียงหลงนอกจากพ่อจิตา พ่อจิตามันชอบเรียกชนลง
เจหลงเนาะ
ไว้เพิ่นมีผู้บ่าวบ่
นะ
มีผู้บ่าวนี่
โอ้ย ห้ำหีห้ำฮอน บ่คือดอก
<laughs>
อิ๊ว
ได้ยินบ่ละหลง
ได้ยินบอบิวตี้
ได้ยินบ่
ได้ยินบอ
บ่คือดอก
เขาบอกพื้นอยู่
เขาเว้าอยู่นี่ บ่คือดอกบ่คือดอก
บ่คือบ่คือ
เอาคือยัง วันนั้นก็เห็นเราไปหาคอนวอย
อะไรหรอ
อุ้ย
ผู้เบาบ่คือดอกบ่คือดอก
เขาว่าเธอไปหาคอนวอยเป็นบ่
มาใส่
บ่รู้ล่ะ
เอาเงินมาให้
เขาก็มาหาแลนไปหาเขาหนู
มันมัน ปีมันบ่แม่
แต่กับผมมีสิทธิ์หาเขาได้หรอ
เอาแต่งสั้นล่ะ เจ้าของแม่นของเขาเนาะ
อ่ะ เขาสาวกลัวบ่
เขาลำพูดน้อย
เบี่ยงมาทางซ้ายอีก
เอา
โอเค
วันนี้นี่
แบงค์อยากให้มาแบงค์อยากให้มันมาทางนี้ใช่ไหม้
แม่กุ้งมาแล ว
แบงค์
ไปแล้ว
ๆข่อยสิเอาวิกใส่เด้
ฮะ
ข่อยสิเอาวิกใส่
เอาบ่
แม่นข่อยสิเก็บ
กำลังสิไปแล้ว
จะไปใช้บันที่นี่
ข่อยสิเอาวิกใส่ให้นาง
คุยโทรศัพท์กับเมีย
ข่อยขี้คร้านโล
แล้วเฮ็ดส่งนี่แต่ต้องหา
แม่อีหน่อยโทรมา
ผมมันหลายโพด
ผมหลาบ่
แม่น
สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเอาต้อนรับเข้าสู่
มีใจ
ก็เลยสิเก็บไว้ก่อน
เอาไปหน้าเวทีบ่มื้อนี้ เดี๋ยวไปถ่ายเพลงนี้แหน่จื่อบอยเดี๋ยวไปลง TikTok
เอาเพลงจื่อบอบ่
นี่จื่อบอ
จะกึบเลยไหมคะ
เดี๋ยวอิ่มอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงแต่งหน้าเสร็จก่อน
เธอเคยเห็นเราออกไปหน้าเวทีอยู่หรอ
โอ้ยอย่ามาเว้า
พี่แบงค์เห็นไหม
เพิ่นยองเอาว่าซั่น เอาว่าเอ้าเห็นแต่บักกดอันซี่ให้เบิ่ง
เห็นด้วยจ้ะ
บักกดว่าพี่จี้ตัวนั้นเอา
ถ้างานศรีสะเกษเราไปอยู่แต่ว่างานต่างที่อื่นเราไม่ไป
สร้างบ่แต่งหน้าแต่งตา
ดีเกออกงาน
คุมหัวว่าใหญ่เขางู
เอ้ยโมเมนต์ ทีมงาน
หน้ามันดีขึ้นมากเลยอ่ะ
เขากลับไปงานในสองวัน
กำลังเข้ากับอุ๋งอิ๋งพอดีเลย
แล้วเต่างอยก็ไม่ใช่ว่าใกล้นะ
ตรงเข้าไปข้างในแล้วก็เข้าสู่ชอย
เราเธอเราเธอเข้าใจ feel อันนี้บอกว่า feel ที่แบบว่า โตแล้วนะ
ว้าว
ถ้าสมมติว่าหนูซื้อ hair นะมาใส่มันจะติดทนนานไหมพี่แบงค์
แฮอะไร แฮแพรเหรอ
ไม่
แค่ติดหัวเหรอ
ใช่
แค่ติดหัว
มันอยู่ที่กาวค่ะแม่
ไม่ไม่ไอที่ไอติดทั้งหัวเลยอะติดทั้งตรงเนี้ยน่ะ
อ๋อ
ก็นั่นแหละมันอยู่มันอยู่ที่
วิก
วิกแปะมันอยู่ที่
กาว
วิกตาข่ายเลยใช่ไหมที่มัน
มันอยู่ที่กาว
ใช่
มีตาข่ายตีนมันเกินมา
กับการรักษาเขาเรียกวิกแปะ
มันอยู่ที่กาวแล้วก็การรักษา
เขาสปานะพี่กุ้งที่มันอยู่นานอ่ะเขาส่งสปาตลอด
อืม
ใช่
มันเป็นผมแท้
ก็เข้าช่างของแท้ไง
นั่นแหละถ้าจะให้มันสวยนานก็คือใช้แล้วก็ต้องส่งร้าน
นั่นแหละมันก็ต้องสปาอยู่ดี ใช่มันต้องสปาอยู่ดี
สปา
ไม่มันอันนี้มันติดยาวเลยนะติดติดนานเป็นเดือนสองเดือนเลยนะ
โอ้ยอันนั้นมันโคตรหัวโปกตรงนั้น
อืม
ไม่ติดเหมือน
แม่มีผมแม่เฮ็ดบ่ได้
อันนี้มันอันนี้มีผมอยู่แม้เจ้าสิใส่จังไหนมันก็ลกผมจะออกแล้วเนาะเวลาจะดึงออก
อืม
ติดติดเหมือนพวกแอฟริกามันติดอะนะ
ไม่มันติดตรงนี้ไงติดตรงนี้เนี่ยติดตรงนี้เลย
อ๋อติดแค่ช่วงที่มันอันนี้เหรอ
มันติดตรงนี้เนี่ย
อันนั้นมันต้องไปให้ร้านเขาวัด ร้านเขาจะวัดตามแผ่นตามตามแผ่นสมมติ
ติดแค่ไหน
ติดตรงเนี้ยไหมอ่ะ
แม่จะติดแค่นี้เขาจะวัดตามแผ่นแค่นี้
หมายถึงว่าเป็นวิกผมยาว
ทั้งวิกเลยผมยาวตกนี่
มันติดไม่เป็นเดือนนะแม่
มันติดวันเดียวหรอ
แม่มันต้องเปลี่ยนออกสปาคือ
มันติดวันเดียว
มันไม่มันต้องเปลี่ยน
เก่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนั้นมันต้องเปลี่ยน
มันต้องเอาออกสปาคือเก่าแม่
มันเป็นมันเป็นตะข่ายที่มันใช้กาวติดตรงเนี้ยน่ะ
เออนั่นแหละ
อันนั้นวันเดียว
เหรอ
อันนั้นวิกวันเดียว
อ๋อเหรอโอเค
อยู่เป็นเดือนไม่ได้ ถ้าแม่อยู่เป็นเดือนแม่ต้องต่อผม